มาดิมาดิพี่
มันเอาพี่ก่อนแน่มันเอาพี่ก่อน
เอาดิยิงฟรีอยู่
หัว
เติมอยู่ผมเติมอยู่ผมเติมอยู่ผมเติมอยู่
ตายแน่ตายแน่ตายแน่
หัวตัวตัว
ตายหนึ่ง
ไปพี่
ตายสองกู
เดี๋ยวตายเจม
โอ้เหี้ยปั๊มยาไม่ติดปั๊มยา
ได้สอง
ตายตายเจมตาย
ไม่ติด
หมดยัง
ตายตายตาย หมดหมดหมด
ยังไม่หมดอีกตัวนึงเนี่ยอีกตัวนึงเนี่ยอีกสองตัวเนี่ย
เห็นปะ
มีสุดตัวนึงอ่ะเอาดิ มัน
ตาย
ตาย
ตาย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 
สวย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 ยังไม่หมดเนี่ยไม่สุดอ่ะ แต่วะ
นี่นะกูละกูละกูละกูเจมตาย
ยิงฟรีอยู่ กูจะตายกูจะตาย
พี่กำลังวิ่งน้อง
ไม่สุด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 ไม่เดียวไม่เดียวไม่สุดไม่เดียว
เอาแล้วแค่จะไปไหนหมดเนี่ย
แต่ว่าไม่สุดอ่ะ
นี่นี่ตรงกูตรงกูตายแน่ตายแน่ตายแน่กูได้กูได้ตายแน่ตายแน่
ตายป่ะพี่ เดี๋ยวเก็บ
ตายแน่
ไล่อยู่ไล่อยู่
ของให้เดี๋ยวเก็บของข้างในฮะ
กูตายแน่
เฮ้ยมันเก็บของฟรีมันเก็บของฟรีมันเก็บของฟรีมาดิ
โอ๊ตเก็บของดิโอ๊ต
ตาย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 สวยเก็บเก็บไปเก็บไป
ตายระเบิดระเบิดระเบิด
สวย
เก็บเก็บเก็บ กู3เซตอะของกูอะที่กูฆ่ามาเมื่อกี้เนี่ย
ผมได้สองพี่
ของพี่
ไอเจม
ฮะ
ของพี่ตายสองเซตอะ
ไปเก็บข้างในไปเก็บข้างในครับเข้าโซนเลยวะ
ไอเจม